พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกันดารวิถีบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สามบันทึกว่า และโมเสสกล่าวกับประชาชนว่าจงเตรียมคนบางคนในพวกเจ้าให้พร้อมด้วยอาวุธเพื่อทำสงครามแล้วยกไปสู้คนมีเดียนเพื่อกระทำการแก้แค้นของพระเจ้าต่อคนมีเดียน ข้อคิดจากพระวจนะ หลักการทำสงครามฝ่ายวิญญาณ หนึ่ง ต้องเตรียมคนและเตรียมตนไว้ให้พร้อมอยู่เสมออย่าประมาท สอง ต้องมีอาวุธในการต่อสู้จะสู้มือเปล่าไม่ได้ต้องมีศาสตราวุธฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า สาม ต้องสู้ต้องออกแรงต้องเหนื่อยต้องลงทุนต้องเหยียดสุดตัวเพื่อให้มีชัยชนะ สี่ ต้องพึ่งพาพระเจ้าจึงจะมีชัยชนะอย่างถาวรขอพระเจ้าอวยพรค่ะ